สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู บ้านโบราณนะครับ วิถีไทยบ้านขอนแก่น หรือเฮือนโบราณนะครับ งานไหมจังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ เริ่มจากแต่ละอำเภอนะครับ จะมาสร้างบ้านโบราณ ที่งานไหมจังหวัดขอนแก่นครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปนะครับในช่วงเย็นๆคนมาเดินเล่นครับมาชมบ้านโบราณครับ ตอนนี้ก็พาชมบรรยากาศรอบนอกนะครับ เอามีดใหญ่นะครับมีดใหญ่มีดอิโต้ใหญ่ครับ บ้านแต่ละหลังนะครับก็จะมีจัด แสดงนะครับ จัดแสดงก็จะมี จำลองวิถีชีวิตชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ มาชมบ้าน โบราณ ที่ตั้งของ บ้านโบราณนะครับก็อยู่ในเขตของศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็จะมียุ้งข้าวนะครับ แต่ละอำเภอก็ทำอย่างสวยงามครับ เฮือนพระยืนมิ่งมงคลเป็นของอำเภอพระยืนนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านของอำเภอชุมแพนะครับ หน้าบ้านก็จะมีปลูกผักครับ นี่ก็จะเป็น ของอำเภอสีชมพูนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นของอำเภอหนองเรือครับ ซึ่งเราสามารถ ขึ้นไปดูข้างบนได้นะครับ เดินชมได้ครับ เวียงนิรมิตจะเป็นของอำเภอภูเวียงนะครับ เฮือนกระนวลนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอำเภอนะครับ วันนี้ก็ พามาชม เพียงบางส่วนนะครับ ครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ